สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามจินตนาการ ให้เราวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ แต่ให้มีแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี เราวาดวงรีสีเหลือง วงรีสีม่วง วงรีสีเหลือง วงรีสีม่วง วงรีสีเหลือง วงรีสีม่วง เป็นแบบรูปซ้ำนะคะ ก็มีสีเหลือง สีม่วง สีเหลือง สีม่วง สีเหลือง สีม่วง